ยายฝันบ่
หาวันตั้งแต่ดอกฟันว่าไปยิ่งผู้สาวนี่ล่ะมาตีผู้ขาผู้ขาสวนขา
ยี่
ใจเขา
เออ
เมีย
สวนเตีย อัน เมียไทย ที่เจ้าแม่ เจ้าเฮ็ดตรงมาจังไงได้บ่เจ้าเฮ็ดแหลมปากศพหมูไว้จังซั่นเคยมีก็สิเบิดเคยเบิดก็สิบ่ยัง
อันนั้นเนี่ยอาจารย์เขาว่าสิซื้อเอาเบิดกันคุยกันอยู่ก็ไม่ยังสั่งเขาว่าสิซื้อเอาไปจอดไม่ใส่
ไผ
บัตรคันซื้อแล้วเขาสิทุบทิ้ง
มันอนาคตมันบ่แน่นอนคันซื้อเจ้าไปซื้อหน้าหลวงพ่อสมนั่น คันซื้อสองล้านสี่นั่น
หลัง
บ่แม่นเจ้าจะเฮ็ดมันที่เขาเลยทันทีเลยเจ้าก็ขึ้นเดี๋ยวนี้ตันเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เจ้าเฮ็ดตรงเขามาหากงม่วงทิมมองหันไว้ทำปลูกกงไม้ก็ได้ เอาสารไปตั้งไว้หันก็ได้ อือเจ้าไปเฮ็ดเป็นสวมหมูแหลมตัวแรกจังซั่น บ่ทันพอสามมื้อดิ เจ้า เจ้าจะไปเสียเขา ผู้เจ้าเจ้าอยู่นั่นเจ้าบ่ ปีเกินปีนี้เจ้าได้ขึ้นเตาซิ่งเลย ถ้าเจ้าบ่เสีย เอาอีหลีได้ขึ้นเตาซิ่งอีหลีทีแนวนี้ นั่นล่ะเจ้าได้ขึ้นแท้ เฮ็ดออก เขาบ่ทันได้ว่าบอกเขายัดมาตรงจังสี่เลย เออตัดมาตรงสิกงม่วงนั่น ย่ายมันแหลมแหลมซั่น
ก็บ่ถึงก็ม่วงหรอกอาจารย์
อันบ่ถึงมันนิดเดียวแค่แหลมแหลมนี่ เจ้าเฮ็ดให้มันเป็นสี่เหลี่ยม ไปนี่เจ้าบอกสั่งแก่เลยแก่แก่แก่ว่าซั่น คันว่าแก่เจ้าขึ้นเตาสิ่งวัดป่าน้ำบักขนาดนั้นเลย เอาอีหลี ที่แบบนี้มันเสียบแห้งมันกินไม่ก็จะตายนี่ เจ้าไปมึงยังพวกที่สามเหลี่ยมศพหมูมันไปอยู่ได้จักคน
เฮียนไผ่
นั่นล่ะเฮ้ยไปอยู่ได้จักคนอยู่นี่ ข่อย ลูกศิษย์ไปยังหนศิลาเนาะข่อยเอาแต่แนวแต่แม่นผู้อื่นข่อยก็เที่ยวดิ เอามามามาใส่นี่ใส่นี่ใส่ศีลขันนี่ เออจังที่ลูกนี้ที่ดี เออ ลูกนี้ที่ดีคือรถอะ แมน เออโอเคคุณแม่จ๋า
เอาอีก
เอาอีกสิเอามีอีกเอามาว่าปลาไหลห่อเถอะ มันใจห่อเงินเนาะผู้เฒ่าโบราณห่อเหลียเบิดเด้นี่ หมู่คนสมัยสุมือมันบ่พากันห่อมันใส่แต่พลาสติก
ผู้ขาว่าได้ซื้อที่ยังกินเดียว
เออเอาโอเคโศกโศกมันมันมื้อนี้เป็นได้ลูกไผ่มาหานั่นเขาเอาเงินซื้อมื้อให้บ่ ให้จักบาท อุตบาทตัวลูกแจกไผ่เยิงได้ดีแท้
คนไปยุปุ่น
เออเขาส่งมาให้ข่อยดอกแม่นข่อยโทรหาข่อยเรื่อยอยู่ดอกบ่ยากดอก
ยันก็แม่ไปหลังพ่อกันเลย
เออเจ้าอย่าไปเฮ็ดเออ แม่นละเทวดาข่อยไข่อยู่ดอกสมพันธ์ก็ได้ สมภารเอ้ยไม่ให้ไฟเอาลาบงัวมาให้เราละ เอาไปหนีสักกันก็ได้ดอก บุญวัดไต้แล้วเราบ่ เออ จ้าไอ้ลาบอันฟื้นสักกัน เพิ่นสิเฮ็ดดอกจังหวัดนั่นเดี๋ยวนี้ได้สารมาแล้ว เหลือตั้งแต่ผู้ว่าว่าท่านใด สารได้มาแล้วเด้อเมียงสีพุ่มอ่ะ มีสารเราก็ต่อไปก็เป็นจังหวัดถนตัวอย่างอย่าง อ้าวต่อไปตั้งใจตรวจน้ำรับพร เช้าวันพุธที่สิบสี่เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันขึ้นห้าค่ำ เดือนสามปีมะลง วันแห่งความรัก ฮักจากของเด้อ แมนหอดปีมะลงปี <laughs> สิเสียงปีมะลงนี่ละ <laughs> เมื่ออยู่ดอก เอาตั้งใจตรวจน้ำรับพร หักเจ้าของหักพ่อหักแม่ ขันพ่อแม่ตายแล้วก็เลี้ยงวิญญาณ อย่าฉี่ที่เฮ็ดบุญน่ะเติมไว้ว่าสั้นเบิดบุญเลยขึ้นเตาสิงวัดป่าเด้ ยะถาวาลิวหาปุราปาริปุเรนติ สาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปั